การบุญนั้น ย่อมหาเหตุด้วยประการทั้งปวง หากในเมื่อมีเหตุอันใดพอที่จะทำบุญได้ ก็ยกเหตุอันนั้นขึ้นมาก็ประกอบบุญเอาบุญเป็นหลัก อันนี้ไม่ใช่ว่าทำลมๆแล้งๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาบุญเป็นหลัก เขาว่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาทำบุญโดยไม่มีเหตุเลยนั่นก็รู้สึกมันดูกระไรอยู่ ก็เลยหานโยบาย โดยอาศัยเหตุคือ ตุ๊กตาแป้งของหลานหล่นแตกเท่านั้นเนี่ย ก็เลยทำบุญต่อ นี่เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ตำหนิ หาว่าเป็นคน ทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว เหตุอันที่จะก่อขึ้นซึ่งบุญนั้นไม่สมควรหมายความว่าเหตุปรารภบุญนั้นไม่สมควรพระพุทธเจ้าไม่ว่า พระพุทธเจ้ากลับสรรเสริญว่า หาเหตุทำบุญจะได้เพราะอยากได้บุญอันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นพวกเราผู้มุ่งบุญผู้หวังบุญต้องพยายาม ตั้งใจ ท่านผู้ใดมาทำบุญณที่นี้ทางคณะแม่ชีก็ ไม่เคยถอย อุตส่าห์พยายามประกอบอาหารหวานคาว เท่าที่ตัวเองจะกระทำได้ แล้วก็ อุทิศความดีที่ตัวเองประกอบนั้นเพื่อบุญกุศล แล้วก็ถวายแด่พระผู้มีพระเจ้าอยู่เสมอ ก็เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใส ในเจตนาและการกระทำนั้น อันนี้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพศรัทธานั้น ก็สะดวกสบาย เพราะอาศัย แม่ขาวนางชีและผู้ประพฤติธรรมนั้น เป็นผู้ ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ก็ทำให้ได้รับความสะดวกในการบำเพ็ญความดี ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการอันนี้ขอให้พยายามเถอะเรื่องบุญกุศล แต่โดยมากเรื่องบุญกุศลนี้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ธรรมดานี่ ยังไม่ค่อยมีคุณค่านักนะ พอตอนที่เราตัดสินใจว่าเราตายแน่เนี่ยมีคุณค่าเหลือเกิน คือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยได้เป็นอย่างดี เพราะก่อนเราจะออกจากร่างหรือเราจะตายเนี่ย ถ้าเราไปเกาะในความดีได้ คืออารมณ์ที่ดีเนี่ย จิตไปยึด เอาอารมณ์ที่ดีมาเป็นอารมณ์คู่ของใจในระยะนั้น เราจะต้องไปเกิดดีถึงสุขได้ ถ้าเกิดนึกตึกในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็จะก่อให้ไปตกนรกได้ เพราะนั้นเรื่องการทำบุญกุศลจึงจำเป็นทำให้ชินจิตมันจะได้เคยต่อความดี พระพุทธเจ้าจึงสอนในหลักอนุสติ10มีหลักคำว่าจาคานุสติให้ระลึกถึง เรื่องการบริจาคของตัวเอง ศีลานุสติระลึกถึงการ รักษาศีลของตัวเอง เทวตานุสติ ระลึกถึงความเป็นเทวดาของเทวดาว่า ก่อนจะเป็นเทวดาได้ไม่ใช่ทำชั่ว เป็นเทวดาได้เพราะความดีประกอบความดี ให้นึกถึงทางที่เป็นเทวดาแล้วก็จะได้ประกอบความดีอันนั้น อันนี้พระพุทธเจ้าสอนเพราะให้คุ้นเคยต่อการระลึกถึงความดีอยู่เสมอ ในเมื่อเราจะจากร่างคือความตายมาถึงนั้น เราจะได้ระลึกถึงความดีเนี่ยอย่าง